เอาไปเลยที่จังหวัดชุมพรนะครับมีการ
ค่ะ
kick off นะครับรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกเนี่ยพอพ้นมาไข้เลือดออกก็มีแล้วครับหน่วยงอม
ค่ะ
ล่างพบผู้ป่วยกว่า60รายในครึ่งปีครับ โดยที่บริเวณศาลาคุณธรรมมูลนิธิระนองสงเคราะห์พงไลจับอิกเซียว เกาะนะครับตำบลบางรินอำเภอเมืองจังหวัดระนองได้จัดกิจกรรม kick off รณรงค์ป้องกันควบคุมไข้เลือดออก จัดขึ้นโดยสาธารณสุขจังหวัดระนองและครับก็มีนายราชันมีน้อยรองผู้ว่าการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดนายแพทย์นรเทพอัศวะพัชระนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองแกกระบอกกิจกรรมในครั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะครับ
อืม
ในจังหวัดระนองเนี่ย1 ถึง 30 1 มกราคมถึง 30 เมษายนที่ผ่านมาพบคนไข้แล้วทั้ง62 คนนะ คิดเป็นร้อยละ31ต่อแสนประชากรนะครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ในอันดับ16ของประเทศด้วยซึ่งที่ผ่านมาพบคนไข้เลือดออก37รายอำเภอพบมากสุดคืออำเภอเมืองระนองโดยส่วนใหญ่อายุระหว่าง5 ถึง 14 ปีครับซึ่งการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสำรวจกำจัดทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้านในชุมชนโดยยึดหลัก3เก็บครับก็คือเก็บบ้านให้สะอาดไม่มีมุมอับทึบเก็บขยะนะครับเศษภาชนะแม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เก็บน้ำนะครับภาชนะน้ำให้มีความปิดมิดชิดป้องกันยุงนะครับแม่ยุงวางไข่ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการกระนักเชิงรุกให้แก่ประชาชนป้องกันทำลายนะครับหน้าแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเพื่อลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกอย่างยั่งยืนครับ
ภายในงานค่ะก็มีการปล่อยขบวนรถจากเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองสาธารณสุขอำเภอเมืองระนองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมิตรภาพและศูนย์สาธารณสุขมูลท่าน หัวหน้าส่วนราชการค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอสมแล้วก็ประชาชนก็รวมกันลงพื้นที่เพื่อจะให้ข้อมูลสร้างความรู้แล้วก็ความตระหนักให้กับประชาชนในการป้องกันกำจัดแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกันค่ะ ต้องดูแลตัวเองกันลาพอเข้าหน้าฝนนะไม่ไปเบาเกลียงว้านะคะว่าไอ้แรงที่ว่าเป็นแอ่งน้ำได้แบบนี้นะความให้แม่เจนนะคะโอ้งอยาความเดี๋ยววะ
ครับ ครับ
<laughs>